ตัวนี้นะคะ ก็จะมีคอลลาเจน type two ใช่ไหมจากประเทศเกาหลีใช่ไหมคะตัวคอลลาเจนตัวคอลลาเจนตัวนี้เป็นสารสกัดพรีเมียมนะคะ ต้องบอกว่าพรีเมียมเลยนะคะ จะไปช่วยซ่อมแซมกระดูกและข้อต่อนะคะส่วนที่สึกหรอ ช่วยกระตุ้นให้มีการสังเคราะห์เซลล์ใหม่นะคะ ช่วยเพิ่มระดับของกรดไฮยาลูโรนิกนะคะ ยับยั้งเอนไซม์ที่ย่อยสลายน้ำหล่อเลี้ยงข้อนะคะ ลดอาการปวดข้อเคลื่อนไหวของร่างกายดีขึ้นบรรเทาอาการของภาวะโรคข้ออักเสบอันนี้เหมาะมากๆกับพ่อแม่เรานะคะ กินไปแป๊บเดียวก็คือรู้เรื่องแล้วว่าดีขึ้นจริงๆนะคะคอลลาเจนสำคัญมากทุกคนหน่อยก็เลยทำราคาที่แบบว่าตลาด mass เพื่อจะให้กินกันได้ยาวๆนะคะ แล้วก็ที่มาจากปลาหิมะจากประเทศนอร์เวย์นะคะคอลลาเจนตัวนี้นะคะจะเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดแล้ว เป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดเลยนะคะแล้วก็ จุดเด่นของเขาเนี่ยคือกลิ่นไม่คาวทานง่ายนะคะ จะเป็นจะจะตัวนี้จะเข้าไปสร้างเอ่อสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินทำให้ผิวเราเต่งตึง ดังนั้นคนที่มีแบบว่าริ้วรอยต่างๆอะค่ะ มันก็จะเต่งตึงขึ้นแล้วก็ริ้วรอยเราเนี่ยก็จะตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ตัวนี้ปกป้องผิวไม่ให้ผิวโทรมไม่ให้ผิวแห้งกร้าน ดังนั้นใครที่มีผิวแห้งกร้านผิวโทรมดูล้าดูเหนื่อยผิวก็จะดูตื่นดูสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับผิวนะคะ อันนี้เลิศอยู่แล้วเนาะใครๆก็ต้องการความชุ่มชื้นใช่ไหมไม่คาวค่ะไม่คาวไม่คาวหน่อยการันตีเลยไม่คาวนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยด้วยตัวนี้ไม่ว่าใครจะเป็นตีนการอยย่นรอยอะไรทานไปต่อเนื่อง ก็จะรู้เลยว่าริ้วรอยดีขึ้นนะคะ หน่อยไม่ได้ทำมาแบบแป๊บๆแล้วก็ขายเลยหน่อย test กันนานมากๆนะคะ แล้วก็จะมีคอลลาเจนนะคะจาก ปลาประเทศญี่ปุ่นเนาะก็จะมีคอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็คอลลาเจนจากปลาแซลมอนนะคะ ประเทศประเทศญี่ปุ่นเนาะตัวนี้ก็จะไปช่วยเสริมสร้างชั้นใต้ผิวหนังอ่าเมื่อกี้คือบนผิวหนังก็คือผิวชุ่มชื้นอะไรคือแบบว่า อันนี้ลงไปลึกไปถึงใต้ผิวหนังด้วยนะคะทำให้ผิวหนังเราเนี่ยชุ่มชื้นกระชับแล้วก็เต่งตึงนะคะ ไปช่วยกันทำงานเสริมการทำงานของคอลลาเจนจากประเทศนอร์เวย์ด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันการเสื่อมของกระดูกด้วยค่ะ ตัวนี้ป้องกันการเสื่อมของกระดูกด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวคอลลาเจนจากปลาต่างๆ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ช่วยเรื่องของการเพิ่มน้ำในข้อต่ออะไรต่างๆทำให้กระดูกแข็งแรงด้วยนะคะ ก็ไปช่วยเสริมการทำงานกันสุดฤทธิ์ค่ะทุกคน แล้วก็เพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก ดังนั้นเราก็จะแบบว่าหมดกังวลเรื่องของกระดูกผุกระดูกพรุนอะไรต่างๆนะคะ เราทาคอลลาเจนสำคัญกับชีวิตพวกเรามาก ถ้ารักคุณพ่อรักคุณแม่รักตัวเองเราต้องดื่มคอลลาเจนนะทุกคนจริงๆนะคะ ใครที่ไม่อยากทานเพียวเราก็ไปผสมกับเครื่องดื่มต่างๆ ที่เรากิน ไปผสมกับอาหารไปผสมกับอะไรได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวคอลลาเจนไตรเปปไทด์เนี่ยก็จะมาช่วยบำรุงเรื่องผิว ผมเล็บนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ทุกคนแล้วก็เติมเต็มริ้วรอยความเหี่ยวย่นเห็นไหมคะคอลลาเจนทุกตัวเนี่ยเป็นพรีเมียมสุดๆแล้วช่วยกันทำงานแบบว่าช่วยกันแบบ เอ่อช่วยเสริมกันทำงานสุดฤทธิ์นะคะ